สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แชนแนลมวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ หนึ่งในจุดขายสำคัญเลยที่เพิ่มสีสันให้กับวงการกีฬา โดยเฉพาะกีฬาการต่อสู้ ที่ซึ่งผู้ชมมีโอกาสที่จะได้เห็นความรุนแรงและการปิดเกมกันแบบโหดๆก็คือสีสันนอกสังเวียน ที่มาจากสกิลปากของนักกีฬาแต่ละคน ที่ต่างก็สรรหาวิธีมาบัฟอีกฝั่ง หรืออาจถึงขั้นออกแอคชั่นและปฏิกิริยาต่างๆ เพื่อเรียกความสนใจและเพิ่มความหวือหวาให้กับแมตช์ของพวกเขา เช่นเดียวกันกับกีฬา MMA ครับ มีนักสู้หลายคนเลยที่ประสบความสำเร็จ หรือกลายเป็นสตาร์ดังในช่วงข้ามคืน จากคาแรคเตอร์อันฉูดฉาดของพวกเขา บางคนถือคติเลยว่ายิ่งทำตัวถ่อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งดึงความสนใจจากแฟนมวยทั้งกองเชียร์และกองแช่งได้มากเท่านั้น จนไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เราจะได้เห็นนักสู้บางคนที่ยอมเปลี่ยนคาแรคเตอร์มาเป็นสายแบดบอยเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตาม ในขณะที่นักสู้บางคนดูเป็นตัวร้ายแค่ทางหน้าจอหรือบนสื่อ ขณะเดียวกันกลับมีนักสู้อีกจำนวนหนึ่งเหมือนกัน ที่ในชีวิตจริงก็เป็นตัวร้ายไม่ต่างกัน หรือบางทีอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นเลยด้วยซ้ำซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านไปชมกันครับ ว่าในวงการ MMA นั้น มีนักสู้คนไหนบ้างที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของความชั่วร้ายและโหดเหี้ยม ว่าแล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ 10 นักสู้ MMA ผู้ได้ชื่อว่าเลวร้ายเกินคำบรรยาย คนที่ 10 จูเลียน วอลเลส ชื่อของจูเลียน วอลเลสอาจจะไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูคุณสักเท่าไหร่ แต่เชื่อเลยครับว่าอย่างน้อยคุณน่าจะเคยผ่านตานักสู้คนนี้อย่างแน่นอน จากคลิปไวรัลที่เขาไปแสดงท่าทีหาเรื่องเบนเหงียน ว่าที่นักสู้ของ UFC ในอนาคตตอนงานชั่งน้ำหนัก ก่อนที่จะถูกเหงียนน็อกเอาท์ในเวลาเพียงแค่ 25 วินาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมแย่ๆของวอลเลสไม่ได้มีแค่ในสังเวียนเลย เมื่อในปี 2016 วอลเลสได้ถูกจับกุมตัวในข้อหาพยายามทำร้ายร่างกายเจสสิก้าโรสคลาร์กแฟนสาวของเขาที่เป็นถึงนักสู้ในสังกัดของ UFC โดยจากคำให้การของคลาร์ก วอลเลสมักจะชอบทำร้ายร่างกายเธออยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการทุบตี ชกต่อย ไปจนถึงบีบคอ จนในที่สุด เหตุการณ์ก็มาถึงจุดแตกหัก เมื่อวันหนึ่ง วอลเลสสั่งให้คลาร์กไปซื้อของมาให้เขากิน แต่เธอกลับซื้อมาไม่ถูกใจเขา และกลับมาช้าเกินไปทำให้เขาเกิดอาการโมโหหิวและคลุ้มคลั่ง ลงมือทำร้ายร่างกายคลาร์กอย่างหนัก จนถึงขั้นที่คลาร์กต้องสู้กลับเพื่อเอาตัวรอด และก็อย่างที่บอกครับ คลาร์กมีดีกรีเป็นถึงนักสู้ของ UFC เลย ดังนั้นผลที่ออกมาก็เลยกลายเป็นวอลเลสถูกคลาร์กเตะก้านคอจนสลบคาที่ ก่อนที่คลาร์กจะโทรแจ้งให้ตำรวจมาจับตัวเขาไปดำเนินคดีอีกทีหนึ่ง โชคยังดีที่อย่างน้อย ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ก็ไม่ได้ถูกบันทึกลงในสถิติอาชีพของวอลเลส คนที่ 9 จอร์จ กิสปี้ ในปี 2011 จอร์จ กิสปี้ คือนักสู้ที่ถือว่ากำลังมาแรงสุดๆ ด้วยสถิติอาชีพชนะ 14 แพ้ 1 แถมยังเป็นญาติห่างๆของยอดมวยระดับตำนาน อย่างล็อกกี้มาเซียโนอีกด้วย ดังนั้นกิสปี้ก็เลยรับการผลักดันจาก UFC อย่างเต็มสูบให้เตรียมขึ้นชิงแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทกับโคเซ่อัลโดในศึก UFC 2015 อย่างไรก็ตาม แม้ทางอัลโดจะขอถอนตัวออกไปเพราะการบาดเจ็บ กิสปี้กลับเลือกที่จะเสี่ยงเอาสถานะผู้ท้าชิงของเขาเป็นเดิมพัน ด้วยการเจอกับมวยแทนและดาวรุ่งไฟแรงอย่างดัสตินปอริเย่ ซึ่งผลที่ออกมาก็กลายเป็นกิสปี้ที่แพ้คะแนนให้ปอริเย่ไป และไม่มีโอกาสได้กลับมายืนอยู่ที่จุดสูงสุดแบบนี้อีกเลย เพราะว่าหลังจากที่แพ้ปอริเย่ไป กิสปี้ก็สะกดคำว่าชนะไม่ได้เลย แพ้ติดต่อกันอีก 3 ไฟต์โดยระหว่างนี้ชื่อเสียงของกิสปี้ก็เริ่มอื้อฉาวมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากการที่เขาชอบทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นกิจวัตร ทั้งด้วยน้ำมือของตัวเอง หรือถึงขั้นที่ฝึกให้หมาบูเทอเรียของเขากัดเธอเลยทีเดียว มีครั้งหนึ่งที่เขาถูกตำรวจจับกุมตัวข้อหาทำร้ายร่างกายภรรยา ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่งสิ่งแรกที่เขาทำหลังกลับมาบ้านก็คือทำร้ายร่างกายเธออีกครั้ง จนนำมาสู่การดำเนินคดีครั้งใหญ่ แถมเรื่องราวยังยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่ เมื่อมีการพบว่ากิสปี้แอบปลูกต้นกัญชาไว้ในบ้าน 15 ต้น และมีโคเคนไว้ในครอบครองอีก 15 กรัม สุดท้ายแล้วกิสปี้ก็เลยถูกตัดสินให้ต้องโทษจำคุกนาน 6 ปี เป็นระยะเวลาเดียวกันกับที่เขาถูก UFC ยกเลิกสัญญาลงพอดี ซึ่งด้วยโทษที่ได้รับจากวีรกรรมเหล่านี้ก็มากพอแล้วล่ะ ที่จะทำให้อาชีพนักสู้ของกิสปี้ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ คนที่ 8 อเล็กซานเดอร์ เอมิเลียเนโก ถึงแม้ว่าเกียรติประวัติและผลงานของอเล็กซานเดอร์ เอมิเลียเนโกจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับพี่ชายของเขาที่เป็นตำนานขึ้นหิ้งอย่างเฟดอร์ เอมิเลียเนโก แต่อย่างน้อยก็พอจะพูดได้เหมือนกันครับ ว่าเขาคืออีกหนึ่งนักสู้ชื่อดังที่ผลงานไม่เลวเลย แต่ละไฟที่พบความพ่ายแพ้ล้วนแล้วแต่เป็นการแพ้กับนักสู้ที่เก่งๆ หรือมีชื่อเสียงทั้งสิ้น กระนั้นในด้านของพฤติกรรมนอกสังเวียน ก็ต้องบอกเลยว่าอเล็กซานเดอร์กับพี่ชายของเขาช่างแตกต่างกันราวขาวกับดำหรือจะบอกว่าฟ้ากับเหวก็คงไม่ผิดสักเท่าไหร่ ทั้งนี้เพราะตลอดชีวิตของเขา มีอยู่หลายครั้งมากเลย ที่อเล็กซานเดอร์ไปก่อวีรกรรมฉาวโฉ่เอาไว้จนเป็นที่โจษจันไปทั่ว แต่ก็คงไม่มีเคสไหนที่จะเลวร้ายไปกว่าการข่มขืนกระทำชำเราแม่บ้านของเขาและยึดพาสปอร์ตของเธอในปี 2014 ซึ่งส่งผลให้เขาต้องโทษจำคุกเป็นระยะเวลา 2 ปี ซึ่งด้วยความที่อเล็กซานเดอร์มีเครดิตเป็นถึงน้องชายของเฟดอร์ ก็ทำให้เขายังคงมีที่ยืนในวงการการต่อสู้เมื่อถึงคราวที่ต้องออกมาจากคุก แถมยังได้ขึ้นสู้ในรายการต่างๆอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ กระนั้นอเล็กซานเดอร์ก็ยังไม่วายก่อเรื่องจนต้องโทษอยู่เป็นประจำ อย่างเช่น การเมาและขับ และขับรถพุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรียกได้ว่าปีหนึ่งนักสู้ที่คอยก่อปัญหาเป็นกิจวัตรอย่างแท้จริงเลยทีเดียว คนที่ 7 ไมค์ไวท์เฮด ในช่วงที่เขาพีคๆนั้น ไมค์ไวท์เฮดถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักสู้ MMA ที่น่าจับตามองเลยทีเดียว เคยทำผลงานชนะติดต่อกันได้มากถึง 13 ไฟต์และผ่านสังเวียนรายการดังๆ อย่าง UFC Strikeforce Affliction และ IFL มาแล้ว แค่สถิติอาชีพ ชนะ 29 แพ้ 8 ของเขา ก็พอจะแสดงให้เห็นแล้วล่ะครับ ว่าเขาจะเป็นนักสู้ที่มีฝีไม้ลายมือที่ไม่เลวแน่ๆ อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมนอกสังเวียนของเขากลับกลายเป็นตัวการสำคัญเลย ที่ทำให้เขาไม่มีโอกาสได้ฉายแสงเจิดจรัสอย่างที่ควรจะเป็น โดยในปี 2010 ไวท์เฮดได้ถูกจับกุมตัวจากข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเพื่อนร่วมงานหญิงของเขา นำมาสู่การเปิดโปงความจริงต่างๆ ที่ทำให้เขาต้องโทษข้อหาข่มขืน ทำร้ายร่างกาย และกระทำการอนาจารอีกมากมายหลายกระทง นอกจากนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปตรวจค้นที่พักของไวท์เฮดก็ยังพบว่าเขาได้ลักลอบปลูกต้นกัญชามากกว่า 50 ต้นเลย ซึ่งเมื่อพิจารณาโทษทั้งหมดแล้วไวท์เฮดจะต้องติดคุกเป็นระยะเวลารวมกันถึง 20 ปีเลย แต่จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม สุดท้ายแล้วเจ้าตัวกลับต้องโทษจำคุกจริงๆเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละครับ หลังออกจากคุกมา อนาคตของไวท์เฮดในวงการ MMA ก็ไม่สดใสอีกแล้ว ลงแข่งไปเพียงครั้งเดียวในรายการท้องถิ่นเล็กๆ ก่อนจะตัดสินใจแขวนนวมอำลาอาชีพนักสู้ไปในที่สุด คนที่ 6 อามาซูโลฟ อามาซูโลฟเป็นนักสู้ที่จัดว่ามีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เคยผ่านสังเวียนระดับโลกอย่าง UFC Pride และ M1 Global มาแล้ว แถมยังเคยปะทะกับนักสู้ชื่อดังมากมายหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็น ชาร์คลิดเดล เชลซอนเนน มูรินโญ่ บัสตามันเต้ ฟิลบาโรนี ไปจนถึงยูชิโนคามิ นอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับซูโลฟเลยก็คือ การที่ท่า submission ในตำนานอย่างซูโลฟ Stretch ก็ถูกตั้งชื่อตามชื่อของเขานี่แหละ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ตัดสินใจแขวนนวมไปในปี 2008 ซูโลฟก็ได้หันหน้าเข้าหาด้านมืดอย่างเต็มตัว ด้วยการทำงานเป็นนักฆ่ารับจ้าง และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารและพยายามฆ่าบุคคลทางการเมืองของรัสเซียหลายต่อหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคนสนิทของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน จนนำมาสู่การจับกุมตัวเขาในปี 2016 ทว่ายังไม่ทันที่ซูโลฟจะได้รับบทลงโทษอะไร เขาก็มีเหตุให้ต้องจากโลกนี้ไป จากโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ขณะที่มีอายุเพียงแค่ 40 ปีเท่านั้น คนที่ 5 วีอาเชสลาฟดัสซิก ถึงแม้จะมีสถิติอาชีพที่ไม่ค่อยโสภาสักเท่าไหร่ ชนะ 14 แพ้ 19 แต่ วีอาเชสลาฟดัสซิก ก็เป็นนักสู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก จากสไตล์การต่อสู้อันบ้าระห่ำเกินผู้เกินคน สุดขีดข้างเกินคำบรรยาย แถมในไฟต์แรกที่เขาลงแข่ง MMA ก็ยังสามารถน็อกเอาท์ปิดเกมว่าที่แชมป์ของ UFC ในอนาคต อย่างอังเดร อาร์ลอฟสกี้ได้อีกต่างหาก อย่างไรก็ตาม เรื่องราวเกี่ยวกับดัสซิกกลับน่าขนลุกขนพองมากขึ้น เมื่อมีการเผยข้อมูลออกมาว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสลาวิกยูเนียน ซึ่งเปรียบเสมือนลัทธินีโอนาซีของรัสเซีย ส่งผลให้ดัสซิกมีพฤติกรรมต่อต้านพวกยิว ไปจนถึงกลุ่มคนที่ไม่ใช่คนผิวขาว ลุกลามไปจนถึงพวกคริสเตียนด้วยกันเอง โดยดัสซิกเชื่อว่าตัวเขาเป็นบุตรของเปรุน ซึ่งเป็นเทพตามตำนานของชาวสลาฟ นั่นทำให้ดัสซิกมีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อสังคมอย่างรุนแรง มีหลายครั้งมากเลยที่เขาทำตัวเป็นศาลเตี้ยผดุงความยุติธรรม ออกสร้างความปั่นป่วนไปทั่ว จนในที่สุดเขาก็ถูกจับกุมตัวในปี 2010 หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนบุกปล้นร้านขายโทรศัพท์มือถือหลายแห่ง ซึ่งแม้จะถูกจับตัวไปคุมขังแล้ว ดัสซิกก็ยังไม่วายก่อปัญหาด้วยการหลบหนีออกมา จนเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องไปตามจับกลับมาอีกรอบ โดยในปี 2011 ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาว่า ดัสซิกได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังเกิดเหตุทะเลาะวิวาทในเรือนจำ แต่สุดท้ายก็ได้มีการแก้ข่าวตามมา ว่าจริงๆแล้ว เจ้าตัวยังอยู่สุขสบายดี และยังไม่มีทีท่าว่าจะเลิกก่อความวุ่นวายอีกต่างหาก คนที่ 4 ลีเมอร์เล่ ลีเมอร์เล่เป็นนักสู้ที่โคตรจะน่ากลัว และผมไม่ได้หมายความแค่ในฐานะนักสู้ นี่คือคำพูดที่ดาน่าไวท์ประธานของ UFC พูดออกมาเมื่อถูกถามถึงลีเมอร์เล่ ทั้งนี้เพราะนอกเหนือจากการเป็นนักสู้ที่เก่งกาจบนสังเวียนแล้ว ชีวิตนอกสังเวียนของเมอร์เล่ก็แทบไม่ต่างอะไรจากมาเฟียผู้มีอิทธิพลของเกาะอังกฤษ โดยตลอดอาชีพนักสู้ของเขานั้น เมอร์เล่เคยพบกับความพ่ายแพ้บนสังเวียนแค่เพียง2ครั้งเท่านั้น และหนึ่งในนั้นก็คือการแพ้คะแนนให้กับยอดมวยระดับตำนานอย่างแอนเดอร์สันซิลวา ถึงแม้จะอยู่นอกสังเวียน เมอร์เล่ก็ยังไม่วายมีเรื่องทะเลาะวิวาทอยู่เป็นประจำ โดยมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ครั้งหนึ่ง เขาเคยน็อกเอาท์ติโตออติส ที่ขณะนั้นเป็นแชมป์ของ UFC มาแล้ว ระหว่างมีเรื่องกันในบาร์ ซึ่งอุปนิสัยเลือดร้อนของเมอร์เล่นี้เอง ที่กลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาต้องแขวนนวมก่อนวัยอันควร เมื่อในปี 2005 เขาได้พลาดท่าถูกคู่กรณีใช้มีดแทงจนปอดทะลุ และเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาด สาหัสถึงขั้นที่หมอสั่งห้ามไม่ให้เขาประกอบอาชีพเป็นนักสู้อีกต่อไป แต่แล้วเพียงแค่1ปีหลังหันหลังให้กับเส้นทางนักสู้ เมอร์เล่ก็ได้ถูกจับกุมตัว ในข้อหาอยู่เบื้องหลังการปล้นธนาคารแห่งประเทศอังกฤษ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายมากถึง 53 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 2,400 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการโจรกรรมธนาคารที่อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ โดยทีแรกเมอร์เล่ต้องโทษจำคุกเป็นระยะเวลา 10 ปี ก่อนที่ภายหลังจะถูกเพิ่มโทษเป็น 25 ปี หลังจากที่เมอร์เล่พยายามก่อเหตุแหกคุกในปี 2009 แน่ล่ะครับว่าจนถึงตอนนี้เมอร์เล่ก็ยังติดคุกอยู่ แถมเขายังพูดติดตลกอีกด้วยว่า หนึ่งในสิ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุดหลังออกจากคุก ก็คือการกลับไปสู้ใน UFC อีกครั้งยังไงล่ะ คนที่ 3 War Machine ชื่อ War Machine ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพื่อนของโทนี่ สตาร์กในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นชื่อจริงๆของชายที่มีชื่อว่าโจนาธาน คอปเปนเฮเวอร์ ซึ่งแค่การตัดสินใจเปลี่ยนชื่อของตัวเองมาเป็น War Machine ก็น่าจะแสดงให้เห็นแล้วล่ะครับ ว่าจิตใจของนายคนนี้จะต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอน ในด้านของการเป็นนักสู้นั้น ก็ต้องบอกเลยว่า War Machine เป็นนักสู้ที่ฝีมือไม่เลวเลย มีโอกาสได้ขึ้นสู้ในรายการระดับโลก อย่าง UFC และ Bellator อยู่หลายไฟท์แถมยังมีคาแรคเตอร์ที่น่าจดจำและเตะตาแฟนมวยอีกต่างหาก อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญเลยที่ทำให้ War Machine ไปได้ไม่ไกลในฐานะนักสู้ ก็คือชีวิตนอกสังเวียนของเขา ที่จัดว่าเป็นอันธพาลตัวพ่อ เคยต้องคดีทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายอยู่หลายครั้ง โดยมีครั้งหนึ่ง War Machine ถึงขั้นรัดคอคู่กรณีจนเกือบตายเลยทีเดียว แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่มีคดีไหน จะเลวร้ายไปกว่าการทำร้ายร่างกายคริสตินแมคคินเดย์อดีตแฟนสาวของเขา และคอรีโทมัส แฟนหนุ่มของเธอในปี 2013 โดย War Machine ได้ลงมือทำร้ายร่างกายโทมัสเป็นระยะเวลานานกว่า 10 นาที ก่อนจะปล่อยให้เขาหนีไป จากนั้นก็ได้หันมาข่มขืนและทุบตีแมคคินเดย์ติดต่อกันนานกว่า 2 ชั่วโมง ทำเอาแมคคินเดย์ถึงกับมีอาการตับแตก และกระดูกตามตัวหักยับถึง 18 แห่ง ซึ่งด้วยการกระทำที่โหดเหี้ยมของ War Machine ก็ส่งผลให้เขาถูกศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิต ไม่ต้องออกมาเห็นโลกภายนอกอีกต่อไปเลย คนที่ 2 จารอดไวแอด ถึงจะมีประวัติเคยแข่ง MMA แค่เพียง 2 ครั้ง แต่ยังไงก็คงต้องใส่ชื่อของจารอดไวแอดไว้ในลิสต์นี้ด้วย เพราะณตอนที่มีข่าวของเขาแพร่สะพัดออกไปนั้น เขาได้ถูกสื่อส่วนใหญ่เรียกถึงในฐานะนักสู้ MMA และมีส่วนสำคัญเลยในการทำให้ภาพลักษณ์ของกีฬา MMA ดูป่าเถื่อนจนผู้คนต้องเบือนหน้าหนี ทั้งนี้จากคำให้การของคนรอบข้าง ไวแอดเป็นคนที่มีพฤติกรรมชอบดื่มชาเห็ดเมาหรือเห็ดขี้ควายอยู่เป็นประจำ และมักจะชอบพร่ำเพ้อว่าตัวเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างพระเจ้าและซาตาน จนกระทั่งในปี 2010 ไวแอดก็ได้ก่อเรื่องเลวร้ายขึ้นจนได้ เมื่อเขาเกิดเห็นภาพหลอนว่าเทเลอร์พาวเวลคู่ซ้อมของเขาเป็นซาตาน และลงมือทำร้ายร่างกายเทเลอร์ ก่อนจะถลกหนังหน้า ควักหัวใจ และตัดลิ้นของเทเลอร์ จนเป็นเหตุให้เทเลอร์ถึงแก่ความตาย ซึ่งด้วยความป่าเถื่อนเกินมนุษย์ของไวแอดก็ทำให้เขาต้องโทษจำคุกเป็นระยะเวลา 47 ปีไปเลย คนที่ 1 โจซัน เชื่อว่าแฟนมวยหลายๆ คนน่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตาโจซันกันมาแล้วแน่ๆ เพราะว่าหนึ่งในเหตุการณ์ไวรัลที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นไฟท์ที่เจอกับคีธแฮกนี่ในศึก UFC 4 เมื่อซันถูกแฮกนี่กระหน่ำต่อยเข้าที่กระจับซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนนำมาสู่ความพ่ายแพ้อันบอบช้ำในตอนท้าย แต่ถ้าหากคุณทราบประวัติของซันมาแล้ว คุณคงจะรู้สึกเลยว่า สิ่งที่เขาได้รับในไฟท์นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำต่อสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป นอกจากไฟท์ของเขากับแฮกนี่แล้ว อีกครั้งที่คุณน่าจะเคยเห็นซันมาแล้ว ก็คือการที่เขาได้ร่วมแสดงในหนังสายลับคอมเมดี้ชื่อดังอย่างออสตินพาวเวอร์นั่นเอง แต่ก็นั่นแหละครับ ใครจะไปคิดว่าเบื้องหลังของชายคนนี้จะโหดเหี้ยมผิดจากที่เราเห็นในจออย่างสิ้นเชิง ความฉาวโฉ่ของซันถูกเปิดโปงในปี 2008 เมื่อเขาไปก่อวีรกรรมที่ประตูรถของเพื่อนบ้าน จนโดนตำรวจจับกุม ซึ่งตามกระบวนการทางกฎหมาย จะต้องมีการเก็บหลักฐานทาง DNA จากตัวซัน และก็เป็นเหตุการณ์นี้เองที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบว่าจริงๆแล้วซันคือหนึ่งในผู้กระทำผิดจากคดีรุมโทรมที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี 1990 และพอตรวจสอบลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก็ได้พบว่าซันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีข่มขืนและทำร้ายร่างกายเยอะมากๆ แถมจากคำให้การของเหยื่อแต่ละคน ดูเหมือนว่าขณะกระทำผิด ตัวซันดูจะไม่สะทกสะท้านกับเรื่องเลวร้ายที่เขาทำเลยสักนิด และถ้าคุณคิดว่าการถูกจับเข้าคุกจะทำให้ซันสงบเสงี่ยมขึ้นแล้วก็ คุณคิดผิดถนัดเลยครับ เพราะในปี 2011 ซันก็ได้ก่อคดีอื้อฉาวขึ้นอีกครั้ง ด้วยการทุบตีนักโทษที่อยู่ในห้องขังอีกคนจนถึงแก่ความตาย ซึ่งด้วยความผิดที่ได้กระทำลงไป ก็ทำให้ซันต้องโทษจำคุกรวมกันเป็นระยะเวลา 34 ปีเลยทีเดียว
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ